ไปดูเห็ดกัน
เพราะว่าแสงมันได้ไปลูกไปเก็บเห็ดกันลูก
น้องเหนือ
เห็นไหม
มีแต่มะม่วง
พริกไม่ต้องเก็บไปนะพริกเยอะแล้วที่บ้าน
เออเอามา
โอเคโอเคให้น้าโอเหรอลูกน้าโอทำอะไรกินอ่ะลูก
มาเอาใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวเอาไปนึ่ง
ขอ
เก็บลูกเก็บอ่ะ
เซอร์เราจะไปนึ่งทำไม
โอ้ย
<laughs>
ไปน้องเหนือไปเห็นปะ
Let's go.
ไปก็เฮียไปก็เฮีย
ต้นมะฮุงเอาไปก็ได้อะไร
You are Asher, do you see pineapple?
ยังไม่ได้ยิน
The pineapple there?
เนี่ย
ปังลังปัง
น้องเหนือ นี่ไงพี่ต้นนะ
ระวังว่ามีตัวนิ่มนะ
เสียงสั่ง
Not take ah. Hey, this one sharp a lot. Okay.
นี่แน่เลย พึ่งอ่ะ
No, you sharp, sharp, sharp.
No, no.
ไปไปไปโกเทเดิม
Oh.
เฮ้ย ไปนั้นมา
Done, done, done. Lampang, lampang.
ไหนว่าตรงไหนวะ
เฮ้ย behind here stick man.
Stick man. Ready? Can you two dance together? Can Nong Noi and Asher dance together? Can you dance Pacquiao dance? Hey, cannot ah.
น่าจะอันนี้แหละ น่าจะนี่
这个它的 wood 会 go inside the finger 的，if you don't know how to do, okay? Hey, hey, put down, put down, put down.
ได้เลย
Mango haven't suit, haven't okay. Put down first.
น้องเหนือมาแล้ว
ตรงไหนคือมีผึ้ง
ตรงรู้
นู่นเหรอ
น้องเหนือดูมะละกอสิ
นะที่เก็บดอกสีม่วง
อย่าเก็บดอกมันพี่ก้าว
เฮ้ย
ไม่ได้
พี่ก้าวอย่าเก็บดอก
เฮ้ย
ดอกมันเอาไว้กินลูกมัน
มันนะลูกนะ
ดอกสีม่วงคือ อะไร
This one is the fruit.
อุ้ย เต็มกำมือเลยนะ
No more fruit 了啦。
โนโม่แล้วไม่ได้นะครับ
ดอกสีม่วงมันคืออะไร
ดอกมะเขือ
มันคือดอกมะเขือลูกเดี๋ยวมันก็จะเป็นลูกมะเขือ
เดี๋ยวมันจะออกลูกไงลูก
แล้วน้องก้าวเก็บอย่างนั้นมันก็จะไม่มีมะเขือกินแล้วลูก
ลูกมะเขือ 哎呦。
ไอเชอร์เจอไหมนี่ไงไอเชอร์
มะเขือไม่จะออกเป็นลูกมันไม่ได้
นี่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 
นะ
ออกเป็นใบไม่ใช่เหรอ
เห็นยังนี่ไอเชอร์เก็บเลย
อาเช
อ่ะมดมดมด
เอา น้องน้ำมาใส่ตะกร้าลูก
อ่ะ โอ้โหไปทั้งต้นเลย โอเค good boy ป่ะ
Show Papa.
น้องก้าวไม่เอานะลูกนะไม่เด็ดดอกนะลูกนะ
What's that? Wow. What's now all the basket?
Good boy โอเคป่ะป่ะเก็บ
ไม่ไม่
อู้
มด
This thing keep for mushroom
เห็นไหมระวังลูกระวังพี่ก้าระวังลูก
มด
มดไงเนี่ยมันก็กัดไม่ออกเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
อะไร
ล้มน่ารัก
เอาอะไรมันมาขุดของตายับเนี่ย หมามันมาขุดของตายับเนี่ย
ไปโกซี
มันคืออะไร
ไม่
ถังหมักไอ้นี่ยาย
ไปยะ
ช้างหมาชีวภาพเหรอ
เออ
ไปยะบุดเอง
ไหนอ่ะ
Yeah, have pee, you don't have pee to go in. Yeah, long 了。See? Long 了。
Ken.
Hey, have chicken here? Ma, have chicken come out one.
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
แถวนี้แน่เลยอ๋อ ไก่ออกจากคอก
อ๋อไม่ใช่ขามันไม่ดี
อ๋อ the leg not so good.
แต่พ่ออยากจะเจ็บมัน
นี่ว่าทำได้
People
น่ารักฟ้า
You can touch. Boy, take the blue color one. Boy, boy, boy. Blue color pipe there. On the floor.
คืออะไร ไอ้ก็ อยู่นะ ยกเลย
Careful, no. No, no, cannot do like that. Little fly to the eye.
มันไม่มีเลย
Hey.
ก็เลยว่า
The rock.
ไข่อะไรที่เดินก็เลย
哟，它里面有什么？
นี่เดี๋ยวก่อนนะแต่อันนี้ไข่อะไร
嗯，อันนี้ไข่ beetle
เออว่าเป็นตัวอะไร
ไม่รู้นะคะ Oh, they go find mushroom now. ไปไปไป Hey, go. Pull out and go.
Hello, hello,
Oh, farmer boys. Wow. Bangkok and Singapore farmer boy.
Give for me Japan.
Japan boy. Oh, Japan boy.
This is Thailand.
Thailand boy, him Bangkok boy, you Singapore boy, okay?
Give us for cover smell.
Then we have a Isan boy.
เลี้ยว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 
Haven't this one still green color. Only yellow color then can take.
อาลูก
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะลูกปูขนาดนี้
Oi.
ไอ้เจ้าป้าเจ้าป้าป้าป้าน้องก้าวลูกอย่าตีน้องก้าวลูก Never mind, never mind, this thing
เด็ดอะ
ดีๆนะ
แคน
ดีนะ
อีฟูฮับเจนเหรอ
This one had 真 one eh.
ป่ะก็ให้นะเอาไปให้น้องพี่ชวนนี่เจนบิ๊กอร่อยเจนหวายโอ้
น้องก้าวอย่าวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันล้มไหม
พี่ติ้งสวนเขียวอ่ะพี่ติ้งฮับเจอสวนเขียวอ่ะ
哎呀，น้องเก้า next time no come 了you.
เดี๋ยวไม้มันทิ่มลูก ทิ่มไส้แตก
น้องก้าวลูกอย่าวิ่งล
哎呦。
แม่นจังวะ
ูก น้องก้าวอย่าวิ่งน้องเหนือเดินได้ไหมครับ
น้องเหนือ
นี่เพื่อนมาชื่อบทสจริง
Never mind.
โอ้มา
แชร์มาเจอแล้ว
ดูเรียนฟรีบอกเรียนฟรีพี่ติ้งดูเรียนว่าน้องก้าวลูกน้องก้าวอย่าวิ่งน้อง
น้องน้องเบาๆโอเค
เอาให้แซงกันกันเลย
น้องเหนือค่อยๆเดินมานี่
เอาเจ้าต้องไม่ค่อย เดิน
You need to pick this one
ใจวิ่ง
cannot
น้องเหนือ ปล่อยพี่ก้าไปเลย
not yet no.
ลูก
You need to pick the red color.
ปล่อยพี่ก้าไปเลย
It's red color can pick one.
อย่ามาใครที่หนึ่ง
อู้น้องเหนือดูนี่
โอเค
อันนี้เยอะอ่ะ
Oh, pa, you want to find this one? I find for you.
นี่ถั่วพูอ่ะเยอะมากเลยดูดิ
เล่นหาแซงคนอื่นได้แล้ว
เอาถั่วพูไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อัน
มันเยอะอ่ะ
นี้มันไม่แก่นะเนี่ย
ก็ห้ามวิ่ง
เอาไปยำไหม
ว้ายพี่ที่หนึ่งพี่ที่หนึ่ง
มันมีพอกระเทินอ่ะโอ้มันจะขับได้ไหม
วงบิน
Ding
วงบิน
ding. Go help Mama first.
วงบิน
What is this bin?
เอ้ย
Hey, let's pass to Nan out. No. <clears throat> Go. Boy. Come.
มันมีน้ำ
Bye.
นั่นไงเนื้อน้ำ
รู้หน่อยรู้หน่อยใหญ่ๆก่อนเนี่ย
นู น้ำน้ำ
Boy, come.
น้องเอาใส่
น้ำ sorry sorry sorry
ใส่เลยโอเค ตรงนี้มีไหมลูก
Put inside the basket, boy.
นี่ไงเนาะน้องเก็บเลย นี่อย่าเหยียบหนามผักยายนะลูก
มันเหยียบเละแล้วเหรออ่ะ
So pretty.
ไม่เห็นมีอะไร
Enough for you to eat. <laughs> Eat one time. Don't have หรือไหม
ที่หนึ่ง
น้อง
It's the color all the same.
มามีไฟ
Oh, this one cannot step on. This one cannot step on.
มามา
Yes.
ไปบ้านไป
Can.
วันนี้ไฟที่เด็กที่
พิก้าปวดท้องอื้อแล้ว
อ๋อ ใคร
Oh yo.
ใครน้องก้าวเหรอ
ไปเลยค่ะกลับบ้านหน่อย
เก้า
เห็นไหมน้องก้าวไปไปไปรีบไปดูเห็ดแล้วก็กลับบ้าน
เอา
Oh, this one don't have anything one inside one don't have อ๋อถั่วฝักยาว อันนี้ที่มันใหญ่ๆมันกินได้มันยังไม่แก่นะ
เอาไว้เลยได้ว่าไป
เนี่ยดูดิ
อืมI should have a mark เอามาเถอะ pick the one
เข้าแบบ
pick one น้องก้าวอย่าทำอย่างนั้นลูก
เฮ้ย you are the one
Yeah
and red color and
ตำถั่วเนาะ
แอนเหรอ
ก็เห็นแล้วก็อยากตำถั่วดีไหมเนี่ย
ตำดิอ่ะ
คือแม่บอกกิโต
ไหนมันกิโต้
เขาไฟเนาะ
ใช่ ไปเอาเดินมาอย่าเหยียบผักยายนะ
ไปคิดใจนู่นเลยไป
เออเอาไป ไปพิก้าไป
ไหนได้ที่หนึ่ง
น้องนี่นี่นี่
ที่หนึ่ง
มะเขือสีม่วงตรงนี้เลยไปเก็บเลย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เดินมา
เกินอะไรอ่ะ
เดินไปเลยเดินเข้าไปเลย
Boy.
เดินเข้าไปนี่เลยเข้าไปนี่นี่นี่
นี่เหรอ
เออดึง
ไหนเนาะโอ้ว่าเธอสี
ดึงไม่
ม่วง
เอาออกมาน้องก้าวออกมา
โอ้เนี่ย
ต้องแย่ไปทำอะไร
ออกมาน้องพอแล้วออกมา
ไปเก็บเห็ดแล้วกลับนะเอามะนาวไหม
อันนี้คือตอกมันเหรอ
มะนาวไม่เอาครับที่บ้านมีเยอะแล้วครับ
โอเค
โอเคก้าวยาวๆลูก ไปไป
มะนาวไปเยอะแยะเลยพี่เจนุ่ยมันนั่นน่ะจะแซงคนอื่นนะ
เนี่ย ใหญ่
อ่ะ
นี่ที่เสียง
โอเคป้าป้าอยู่สิ
นี่ได้จะแซงได้แล้วจะแซง
นี่ดูบวบยายนี่
ลองบิน
ที่แซงแล้ว
ดูสิ
ว้าว
น่าเก็บแล้วเนี่ย
น่าเก็บไปทำอะไรดีเอาไว้เก็บ
นู่นอันนี้ก็ใหญ่แล้วดูข้างบนเนี่ยแป๊บเดียววันนั้นน่ะ
ใช่ไหม บวบ
เอาทางนี้เดเสียงมันจริงๆด้วย
โอเค แค่เราไป
บอกว่าอยู่ตรงต้น
ออก
อยู่ ทางต้นอันเนี้ย
Careful, you.
เอา
ยังน้องก้าวน้องก้าวรอก่อนลูก
เท่เลย
น้องก็เยอะๆ เอาเท้าลงมา
แล้วปะแบบนี้
อึ๊บ นี่
เห็นไหมนี่ใช่ไหมท่านนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเอามาปักแบบนี้นะแล้วปีนแบบนี้ปักแบบนี้แล้วก็ปีนขึ้นมา
อ่ะช่วยเก็บ อืม
ไว้
What happened to your finger?
มันเลอะไง
เฮ้ยเฮ้ยปักอันนี้แล้ว
มันเลอะมือเขาอ่ะ นี่ไหมได้ยัง
โรยลงมาหนึ่ง
แล้ววันอีกทีค่ะ
นะ เอามาที่แต่เขาไม่ลงมากินมาไม้มานี่
อันนี้
มันหัก
นี่เอา
อ๋อ
ยังไงอ่ะ
ไม้มานี่
ที่วัน อันนี้ไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่อันเล็กๆอะมั่งเก็บนี่
ดูมันเลย
เขาบอกว่าให้ปิดไว้เหมือนเดิม
นี่โห ว่าอยากพูด ว่ามา ตรงนี้นะ
เดี๋ยวก่อน
ยังไง
น้องระวังนะลูก
แล้วก็ขึ้นไปหาพี่แก้ว
น้องระวังระวัง
แล้วก็หนักขึ้นมาได้ ไง ฮะเอามาจากไหนอ่ะ เอามาจากต้นนี่
ดูดิด้านข้าง
ก็มี
นี่
อันนี้มันไอ้นี่หมดเลยอะ
อร่อยเดียว
ไหล
เอ้ย
ไอ้ช่วยดูสิ
เอ้ย
นี่มาเก็บมาเก็บ come มาเก็บ
King the bell, King the bell, no, no.
See, for you, มาเก็บ see can you help me
อันใด
มะม่วงมันตกลงเฟืองค่ะ
บ่
Show for me. What is that? Yaya take one behind you. Is that galanga?
ที่ใด
Ginger 辣辣的哦。
เออไปหนึ่งกินกับมกป่า
ขอหน่อย
เอาหัวข้านี่เอาบอให้เฮาหันแม่จะเอาไปเฮือนงานให้เจ้าได้นี่
เอาจังหน่อย
เอามาเอาหัวหนึ่งนี่
เอาก็เหนียวไม่หาเอง อ่ะเนื้อที่ไหน
น้องเหนือไปเก็บขึ้นช่ายให้ยายมาลูกปะ
ก็ คือผักหอมเปรย์ก็ผักขึ้นสาย
เนื้อ
เอา ทางไปเลยเอาขึ้นมาแล้วล่างน้ำจักหน่อยนะ
Boy back home now.
น้องก้าวอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวกบกัด
น้องก้าว พูดฟังนะลูกมานี่ทางนี้เลยลูกน้องก้าว
Mama,
น้องเหนือหยิบ
he wants the queen of one.
มาหนึ่งหัวเอาสวยๆมาหยิบมาสวยๆอันนั้นแหละเอามาหนึ่งอัน
Aiyo.
เอาไปอันเดียว
เอามา
ระวังจ้ะ
ลูกเอาไปอันเดียวของยายอันนั้นยายสิไปขาย
เอามา
ขายได้กี่บาท
เออได้100 บาทนี่
อ่ะน้องเหนือโชว์ป้าสิลูกอะไรเหรอ
ไปโชว์ป้าก่อนโชว์ก่อน
ลูกสนะ แล้วเราเอาน้ำแม่เอามาให้หน่อยได้ไหม
เออข้าวสาร
ไม่ได้ลูกมันมีอันเดียวเราจะไปแย่งกันได้
น้องเหนือโชว์ป้าหน่อยลูก
อ่ะโชว์ก่อนอ่ะ
Galanga.
ถ่ายรูปโชว์ก่อนยิ้มมองก็
กำลังจะ ไอ้เสื้อด้วยเหรอลูกอ่ะ
อุ้ยยุงกัดแล้วเนี่ย
ให้ดูเอาไปขายดูนึกว่าได้กี่บาท
อ่ะ
หนักเลยค่ะ
ให้ดูเอาไปขายดูนึกว่าได้กี่บาท
เอาไอ้เสื้อ อ้าว
โอ้ยไม่เป็นน้อย
พี่
ไอ้เสื้อเฮลนะออ ไอ้เสื้อ
ทำไมต้องงูอีกบ้าง
ไอ้จ้า
ไอ้เสื้อ
ดูสิ
เจ็บผมแกล้งอีกนะ
เฮ็ดอะไรเคาะเหงามันออกบ่
แม่ก็รู้อันนี้ sorry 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 sorry
เขาว่าบักปีคนนี้เอามาน้ำโลกเขาว่า
โล
มันสั่งหมดเลย
ผักกาลีมี ฟ งกาลีโมเม
Boy, go and help.
โมมามามาพี่
Put down the thing.
โบเขา
นี่มัน for the queen for
อ้า วลกใส่นี่โอ้มัน
for
กีต้าไหม
ยังมาย่างใช่เนาะเอาไปที่มันออกนะ
เอาไว้เป็นไร
เออลุงไม่แก้มหรอกเอาโลกไข่หันไปฮะ
ฮะ They easy to
บ่หัวว่าขา นี้อ่อน
มาเค็ง
find the snail.
ขานี้มันอ่อนอยู่
ก็อยากได้
มันอ่อนเอาไว้กินให้เฮา
เอามาจากไหน
อ่ะฮะเออต้นหันได้
เหนือ
ซื้อใส่พระเจ้าไปให้ยัง
เฮ็ดงาน
บุญเห็นไหมใส่อีหยังต้มจืด
ต้มจืดใส่ย่ำใส่อันนี้
มันรู้สึกมันจะลากไปหน่อยนะ
เอาเสียงนะคน
มาสิ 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 มาสิ
Nothing.
เฮ้ย มา เอาใครน้ำหน้า เอาใครน้ำหน้าวะ
เอายังบุรีพักเลยในตู้เย็นนะแม่
ที่ใส่ผักบุ้งค่ะ
ในตู้เย็นยังบุรีพักเลยในตู้เย็นน่ะ
ใส่ผักบุ้งค่ะยาย
ว้ายว้ายนี่
ขึ้นช่าย
น้องก้าว
น้องก้าวครับลูกอย่าวิ่งอย่างนี้ลูก
อาสิ
ไปเลยไปเลย
ไหน
อายุหันแหละไปทั้งนั้นแหละ ไปทั้งนั้นเลยลูกไปขี่ทั้งนั้นไปไม่จังฟังให้
พอแล้วไม่เอา
หืมเอาอีกเหรอ
โอ้เป็นแปน
ตรงที่มัน
เออเป็นแปนนะ
ว้าว
ให้บุกไม่รู้
โอ้ย โอ้ย
<laughs> รากต้นใหญ่มาก ก็มีเสียงนะสัก
อ้าวสมุนกะ มา
อีอีนะน้องเหนือ
แอชเชอร์แอชเชอร์
น้องเหนือมานี่พี่ก้าวอือแอ
แอชเชอร์ You pick up keep take back
เนี่ยปล่อยพออีอีอี
เอสเซอร์ครับ
คันลูกมันคันมัน
哎呦。
<laughs>
น้าออครับ อะไรคันเหรอครับน้าออเอ้ย
มันคัน
อะไรคันเหรอครับน้าออ
น้องเหนือไม่เอาลูก
เออล่างมาไว้ดิให้แม่นี่
มันคัน
น้าออครับ
นะปิ
ออ
ว้าวเช็คเช็ค
น้าออครับ
ไปแบบนี้
หินใหญ่ๆหินใหญ่ๆ
ไปเซ่น้ำไว้ เอาต้นอ่อนมันเด้อนางต้นแก่มันอุ่นเด้อ
ไอ้อย่าง
เหนือมาดูดิถุงใหญ่ๆอ่ะ
แม่มาเอามาของเป๊
เธอจะกินหมดไหมอ่ะ
กินยี่บ่เผือกนี่
น้องเหนือมาดูเผือกยายเลย
Lah, taro lah.
เออดึงเลย
The juice itchy or not?
No จะ take check check a bit.
เอ้ย
Okay, the another one, the another one there.
Hmm?
<laughs> Just now my mom take already. Okay, two enough. อ่ะ
ถ้ามันมีลูกสีทอง
มันอร่อยนะอันนี้
มันคือมะม่วงเปรี้ยวครับ
นั่นแหละ
Ui. Ah, then see lah, see lah. ดีๆนะ